คติธรรมคำสอนหลวงพ่อกวยชุตินธโรวัดโฆสิตารามจังหวัดชัยนาท คำสอนหลวงพ่อกวยที่เขียนไว้ในตำรา อันวาสนาของมนุษย์สุดคาดหมายย่อมกลับกลายไม่แน่นักมักแปรผัน ชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนระคนกันมีจนนั้นผันแปรไม่แน่นอน อันวาสนาของมนุษย์สุดคาดหมายย่อมกลับกลายไม่แน่นักมักแปรผัน ชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนระคนกันมีจนนั้นผันแปรไม่แน่นอน อันวาสนาของมนุษย์สุดคาดหมายย่อมกลับกลายไม่แน่นักมักแปรผัน ชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนระคนกันมีจนนั้นผันแปรไม่แน่นอน พระคาถาจินดามณี เป็นอีกบทสวดบูชาหลวงพ่อกวยอีกคาถาหนึ่งที่ได้รับความนิยมมาก เนื่องจากพระคาถาจินดามณีเปรียบเสมือนแก้วสารพัดนึก ที่ช่วยปัดเป่าปัญหาต่างๆให้ผ่านพ้นไปได้ และประสบความสำเร็จทุกประการ ถ้าศรัทธาหลวงพ่อกวยชุตินธโร ก็อย่าลืมท่องคาถาหลวงพ่อกวย หรือพระคาถาจินดามณีดังนี้ ท่องนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 จากนั้นท่องคาถาบูชาครู ตะมังถังปะกาเสนโตสัทธาอหะอิมะอวิตะอุอมิมะสะนะโม ตั้งจิตให้แน่วแน่และท่องคาถาจินดามณี หลวงพ่อกวยดังนี้ จินดามณีสหโกฏสัตตังเทวานังมนุสสเทวานังอมนุสสเทวานังสามณีจิตตัง บุตรีจิตตังอาคัจเฉยหิปริเทวันติปิยังมะมะมณีจินดาปัญจทานังทาสาโกมังทาสีโกมังปิลันทัสสนมามิหัง สัพเพชนาพหูชนามหาจินดาเอหิพุทธังปิยินซียังเทวมนุสสานังปิโยนาคสุปันนานังปิยินซียังนมามิหัง พุทโธโสภควาธัมโมโสภควาสังโฆโสภควาอินทสเนหาพรหมสเนหาอิทธิสเนหาราชาเทวี มณีรักขังปิยังมะมาพุทธสังมินชาลีติพระอรหังสัพพะลาภังประสิทธิเม สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิอิติสุขโตชุตินทโรนโมพุทธายะนสิวังพรหมามะออุอย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าเขา จินดามณีสหโกฏสัตตังเทวานังมนุสสเทวานังอมนุสสเทวานังสมณีจิตตัง บุตรีจิตตังอาทัตเฉยหิปริเทวันติปิยังมะมะมณีจินดาปัญจทานังทาสาโกมังทาสีโกมังปิลันทัสสนมามิหัง สัพเพชนาพหูชนามหาจินดาเอหิพุทธังปิยินซียังเทวมนุสสานังปิโยนาทสุปันนานังปิยินซียังนมามิหัง พุทโธโสภควาธัมโมโสภควาสังโฆโสภควาอินทสเนหาพรหมสเนหาอิทธิสเนหาราชาเทวี มณีรักขังปิยังมะมาพุทธสังมินชาลีติพระอรหังสัพพะลาภังประสิทธิเม สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิอิติสุขโตชุตินทโรนโมพุทธายะนสิวังพรหมามะออุอย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าเขา จินดามณีสหโกฏสัตตังเทวานังมนุสสเทวานังอมนุสสเทวานังสมณีจิตตัง บุตรีจิตตังอาทัตเฉยหิปริเทวันติปิยังมะมะมณีจินดาปัญจทานังทาสาโกมังทาสีโกมังปิลันทัสสนมามิหัง สัพเพชนาพหูชนามหาจินดาเอหิพุทธังปิยินซียังเทวมนุสสานังปิโยนาทสุปันนานังปิยินซียังนมามิหัง พุทโธโสภควาธัมโมโสภควาสังโฆโสภควาอินทสเนหาพรหมสเนหาอิทธิสเนหาราชาเทวี มณีรักขังปิยังมะมาพุทธสังมินชาลีติพระอรหังสัพพะลาภังประสิทธิเม สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิอิติสุขโตชุตินทโรนโมพุทธายะนสิวังพรหมามะออุอย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าเขา จินดามณีสหโกฏสัตตังเทวานังมนุสสเทวานังอมนุสสเทวานังสมณีจิตตัง บุตรีจิตตังอาทัตเฉยหิปริเทวันติปิยังมะมะมณีจินดาปัญจทานังทาสาโกมังทาสีโกมังปิลันทัสสนมามิหัง สัพเพชนาพหูชนามหาจินดาเอหิพุทธังปิยินซียังเทวมนุสสานังปิโยนาทสุปันนานังปิยินซียังนมามิหัง พุทโธโสภควาธัมโมโสภควาสังโฆโสภควาอินทสเนหาพรหมสเนหาอิทธิสเนหาราชาเทวี มณีรักขังปิยังมะมาพุทธสังมินชาลีติพระอรหังสัพพะลาภังประสิทธิเม สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิอิติสุขโตชุตินทโรนโมพุทธายะนสิวังพรหมามะออุอย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าเขา Cindāmaṇi saha koṭisattaṃ devānaṃ manussādevānaṃ amanussādevānaṃ samaṇī cittaṃ putrī cittaṃ āgacchehi paridevanti piyaṃ mama maṇī cindā pañca dānaṃ dāsā ko maṃ dāsī ko maṃ pilaṃ dassa namāmihaṃ. Sabbe janā bahū janā mahācindā ehi buddhaṃ piyiṃ sīyaṃ devamanussānaṃ piyo nātha supaṇṇānaṃ piyiṃ sīyaṃ namāmihaṃ. Buddho so bhagavā dhammo so bhagavā saṅgho so bhagavā indasanehā brahmasanehā iddhīsanehā rājādevī maṇī rakkhaṃ piyaṃ mama buddhasaṃmi na jālīti พระอรหัง sabbalābhaṃ pasiddhi me. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho saṅghaṃ namāmi iti sugato jutindharo namo buddhāya na sivaṃ brahmā ma a u อย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าเขา Cindāmaṇi saha koṭisattaṃ devānaṃ manussādevānaṃ amanussādevānaṃ samaṇī cittaṃ putrī cittaṃ āgacchehi paridevanti piyaṃ mama maṇī cindā pañca dānaṃ dāsā ko maṃ dāsī ko maṃ pilaṃ dassa namāmihaṃ. Sabbe janā bahū janā mahācindā ehi buddhaṃ piyiṃ sīyaṃ devamanussānaṃ piyo nātha supaṇṇānaṃ piyiṃ sīyaṃ namāmihaṃ. Buddho so bhagavā dhammo so bhagavā saṅgho so bhagavā indasanehā brahmasanehā iddhīsanehā rājādevī maṇī rakkhaṃ piyaṃ mama buddhasaṃmi na jālīti พระอรหัง sabbalābhaṃ pasiddhi me. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho saṅghaṃ namāmi iti sugato jutindharo namo buddhāya na sivaṃ brahmā ma a u อย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าเขา Cindāmaṇi saha koṭisattaṃ devānaṃ manussādevānaṃ amanussādevānaṃ samaṇī cittaṃ putrī cittaṃ āgacchehi paridevanti piyaṃ mama maṇī cindā pañca dānaṃ dāsā ko maṃ dāsī ko maṃ pilaṃ dassa namāmihaṃ. Sabbe janā bahū janā mahācindā ehi buddhaṃ piyiṃ sīyaṃ devamanussānaṃ piyo nātha supaṇṇānaṃ piyiṃ sīyaṃ namāmihaṃ. Buddho so bhagavā dhammo so bhagavā saṅgho so bhagavā indasanehā brahmasanehā iddhīsanehā rājādevī maṇī rakkhaṃ piyaṃ mama buddhasaṃmi na jālīti พระอรหัง sabbalābhaṃ pasiddhi me. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho saṅghaṃ namāmi iti sugato jutindharo namo buddhāya na sivaṃ brahmā ma a u อย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าเขา Cindāmaṇi saha koṭisattaṃ devānaṃ manussādevānaṃ amanussādevānaṃ samaṇī cittaṃ putrī cittaṃ āgacchehi paridevanti piyaṃ mama maṇī cindā pañca dānaṃ dāsā gomaṃ dāsī gomaṃ pilaṃ dasa namāmihaṃ. Sabbe janā bahū janā mahācindā ehi buddhaṃ piyiṃ sīyaṃ devamanussānaṃ piyo nātha supaṇṇānaṃ piyiṃ sīyaṃ namāmihaṃ. Buddho so bhagavā dhammo so bhagavā saṅgho so bhagavā indasanehā brahmasanehā iddhīsanehā rājā devī maṇī rakkhaṃ piyaṃ mama buddhasaṃmi na jālīti พระอรหัง sabbalābhaṃ pasiddhi me. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho saṅghaṃ namāmi iti sugato jutindharo namo buddhāya na sivaṃ brahmā ma a u อย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าเขา Cindāmaṇi saha koṭisattaṃ devānaṃ manussādevānaṃ amanussādevānaṃ samaṇī cittaṃ putrī cittaṃ āgacchehi paridevanti piyaṃ mama maṇī cindā pañca dānaṃ dāsā gomaṃ dāsī gomaṃ pilaṃ dasa namāmihaṃ. Sabbe janā bahū janā mahācindā ehi buddhaṃ piyiṃ sīyaṃ devamanussānaṃ piyo nātha supaṇṇānaṃ piyiṃ sīyaṃ namāmihaṃ. Buddho so bhagavā dhammo so bhagavā saṅgho so bhagavā indasanehā brahmasanehā iddhīsanehā rājā devī maṇī rakkhaṃ piyaṃ mama buddhasaṃmi na jālīti พระอรหัง sabbalābhaṃ pasiddhi me. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho saṅghaṃ namāmi iti sugato jutindharo namo buddhāya na sivaṃ brahmā ma a u อย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าเขา